สวัสดีครับ ในช่วงที่ตลาดซื้อขายนักเตะเริ่มกลับมาเปิดขึ้นอีกครั้ง แล้วก็มักจะได้เห็นการโยกย้ายของเหล่านักเตะมากมายทั่วทวีปยุโรป ซึ่งนักเตะบางรายนั้นก็สามารถทำกำไรให้กับสโมสรเดิมของพวกเขาได้แบบชนิดที่ว่าคุ้มค่าจนทีมสามารถสร้างทีมใหม่ได้เลยทีเดียว ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า สุดยอดดีลการซื้อขายนักเตะที่ทำกำไรได้สูงที่สุดในโลก ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่สุดยอดดีลการซื้อขายนักเตะที่ทำกำไรสูงที่สุดในโลกอันดับที่ ห้า ได้แก่ ดีลการย้ายทีมของแกเรตเบลที่ย้ายจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปสู่เรอัลมาดริดด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านยูโรในปี สองพันสิบสาม ซึ่งสำหรับดีลการย้ายทีมของแกเรตเบลในเวลานั้นมันคือสถิติการซื้อขายนักเตะที่สูงที่สุดในโลก โดยก่อนที่เบลจะย้ายมาค้าแข่งกับสเปอร์เขานั้นลงเล่นอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันมาก่อน ก่อนที่ในปี สองพันเจ็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะกระชากตัวแกเรตเบลมาร่วมทัพด้วยเงิน สิบสี่จุดเจ็ด ล้านยูโร และในอีก หก ปีต่อมาในปี สองพันสิบสาม สเปอร์ก็ได้ทำการปล่อยตัวแกเรตเบลไปร่วมทัพเรอัลมาดริดด้วยเงินค่าตัวที่สูงถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านยูโร ซึ่งดีลนี้มันทำกำไรให้กับทัพไก่เดือยทองไปถึง แปดสิบหกจุดสาม ล้านยูโรเลยทีเดียว สุดยอดดีลการซื้อขายนักเตะที่ทำกำไรสูงที่สุดในโลกอันดับที่ สี่ ได้แก่ ดีลการย้ายทีมของอองตวนกรีซมันน์ที่ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดไปสู่บาร์เซโลนาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในดีลการย้ายทีมของอองตวนกรีซมันน์ก่อนที่เขาจะย้ายมาร่วมทัพแอตมาดริดกรีซมันน์นั้นเป็นแนวรุกตัวแสบประจำศึกลาลิกาสเปนของสโมสรเรอัลโซเซียดัดมาก่อน ก่อนที่ในปี สองพันสิบสี่ แอตมาดริดจะจัดการกระชากตัวกรีซมันน์มาร่วมทัพด้วยเงิน สามสิบ ล้านยูโร และในอีก ห้า ปีต่อมาในปี สองพันสิบเก้า จะเป็นทางบาร์เซโลนาที่ทุ่มเงินสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวอองตวนกรีซมันน์ไปร่วมทัพ ซึ่งดีลนี้มาทำกำไรให้กับแอตมาดริดไปถึง เก้าสิบ ล้านยูโรด้วยกัน สุดยอดดีลการซื้อขายนักเตะที่ทำกำไรสูงที่สุดในโลกอันดับที่ สาม ได้แก่ ดีลการย้ายทีมของอุสมานเดมเบเล่ที่ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสู่บาร์เซโลนาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งสำหรับดีลการย้ายทีมของอุสมานเดมเบเล่นี่คือดีลที่เป็นสถิติการใช้เงินมากที่สุดของทางบาร์ซ่า โดยก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทัพดอร์ทมุนด์เดมเบเล่นั้นลงเล่นอยู่กับแรนมาก่อน ก่อนที่ในปี สองพันสิบหก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะทำการคว้าตัวเดมเบเล่ไปร่วมทัพด้วยเงิน สามสิบห้า ล้านยูโร และเพียงแค่ปีเดียวหลังจากนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด ดอร์ทมุนด์ก็ได้ทำการปล่อยตัวอุสมานเดมเบเล่ไปร่วมทัพบาร์เซโลนาด้วยเงินค่าตัวที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งดีลนี้มันทำกำไรให้กับดอร์ทมุนด์ไปถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านยูโรเลยทีเดียว สุดยอดดีลการซื้อขายนักเตะที่ทำกำไรสูงที่สุดในโลกอันดับที่ สอง ได้แก่ ดีลการย้ายทีมของฟิลิเป้ คูตินโญ่ที่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปสู่บาร์เซโลนาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านยูโรในปี สองพันสิบแปด ซึ่งในดีลการย้ายทีมของฟิลิเป้ คูตินโญ่ก่อนที่เขาจะย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูล คูตินโญ่นั้นเคยลงเล่นอยู่กับอินเตอร์มิลานในศึกกัลโช่เซเรียอามาก่อน ก่อนที่ในปี สองพันสิบสาม ลิเวอร์พูลจะจัดการคว้าตัวคูตินโญ่มาร่วมทัพด้วยเงินเพียงแค่ สิบสาม ล้านยูโรเท่านั้น และในอีก ห้า ปีต่อมาในปี สองพันสิบแปด จะเป็นทางบาร์เซโลนาที่ทุ่มเงินสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวฟิลิเป้ คูตินโญ่ไปร่วมทัพ ซึ่งดีลนี้มันทำกำไรให้กับลิเวอร์พูลไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรด้วยกัน และแล้วก็มาถึงสุดยอดดีลการซื้อขายนักเตะที่ทำกำไรสูงที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งได้แก่ดีลการย้ายทีมของเนย์มาร์ที่ย้ายจากบาร์เซโลนาไปสู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัว สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งสำหรับดีลการย้ายทีมของเนย์มาร์นี่คือดีลการซื้อขายนักเตะที่เป็นสถิติสูงที่สุดในโลกจวบจนปัจจุบัน โดยก่อนที่เนย์มาร์จะย้ายมาร่วมทัพบาร์ซ่าเขานั้นลงเล่นอยู่กับสโมสรซานโตสในลีกประเทศบราซิล ก่อนที่ในปี สองพันสิบสาม บาร์ซ่าจะทำการคว้าตัวเนย์มาร์มาร่วมทัพด้วยเงิน แปดสิบแปด ล้านยูโร และหลังจากนั้น สี่ ปีในปี สองพันสิบเจ็ด ก็เป็นทางปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ทำลายสถิติโลกด้วยการคว้าตัวเนย์มาร์ไปร่วมทัพด้วยเงินค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร ซึ่งดีลนี้มันทำกำไรให้กับทางบาร์ซ่าไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโรเลยทีเดียว